อ่าสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้ผม TSAR Bom Racing นะครับมาให้ดูงานตัวนี้เป็นจุกปลายท่อไทเทเนียมนะครับผมขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว ทางร้านเนี่ยจะมีอยู่ สอง ขนาดก็คือ หนึ่งจุดสอง นิ้วกับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ส่วนในคลิปเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผมเอามาให้ดูตัวอย่างกันเฉยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจทักเข้ามาในเพจ TSAR Bom Racing เรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในเพจละกันนะครับทักเข้ามาแล้วก็คุยกันในแชท จะโอเคกว่านะครับผมโอเคก็ ส่วนเรื่องของวิธีการติดตั้งเอาให้ดูตัวจุกก่อนแล้วกันตัวจุกเนี่ยก็คือไทเทเนียมแท้นะครับผมย้ำว่าแท้นะนะครับย้ำว่าแท้ก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยคือไทเทเนียม นะครับส่วนอ่าตรงนี้คือลูก rivet นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือคอสวมสแตนเลสทำไมถึงไม่ไม่เชื่อมไม่เชื่อมสแตนอ่าไม่เชื่อมไทเทเนียมเนี่ยติดกับสแตนเลสไปเลยหรือว่าเชื่อมไทเทเนียมติดกับปลายท่อไปเลย ก็คือ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม ไทเทเนียมเนี่ยไม่สามารถเชื่อมติดกับเหล็กได้หรือว่าไม่สามารถเชื่อมติดกับสแตนเลสได้ เราก็เลยต้องใช้ลูก rivet เนี่ย ทำการยึดเอานะครับผมก็ วิธีการติดตั้งง่ายๆเลยครับผม นะครับ ก็ถ้าเสียงดังหรือว่าภาพเบลอภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับผมมาดูวิธีการติดตั้งง่ายๆครับเหมือนจุกทั่วไปแหละครับผมไม่ยาก นะครับก็แค่เอาจุกไปวางทาบเอาไว้แล้วก็ เชื่อมนะครับผม เนี่ยเชื่อมเป็นจุดก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเชื่อมรอบเลยก็ได้นะ โอเคนะครับผม นะ อ่าในส่วนของจุกตัวนี้มีสองขนาดอย่างที่บอกไปนะครับคือ หนึ่งจุดสอง นิ้วกับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว นะครับย้ำว่าเป็นไทเทเนียมแท้นะครับผม นะ ก็อ่าเดี๋ยวให้ดูสีก่อนละกันตอนนี้ฝนตกแล้วนะฮะ ให้ดูสีก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยตัวนี้เป็นลูก rivet นะครับ นี่แล้วก็ด้านในนี่คืออ่าสแตนเลสเป็นสวมเข้าไว้นะครับผมแล้วก็ลูก rivet ยิงเอานะครับ ก็อย่างที่บอกครับผมมันเชื่อมกันไม่ติดนะฮะก็เลยต้องใช้ลูก rivet ยึดเอานะครับผม นี่ สีก็ประมาณนี้ครับผม นะวิธีการใส่ก็ง่ายๆครับผมเอาไปง่าย ก็เอาไปใส่แล้วก็ เชื่อมติดนะครับเชื่อมเชื่อมเนี่ยตรงตรงการเชื่อมเนี่ยก็คือเชื่อม อ่าคอสวมสแตนเลสกับตัวตัวตัวท่อเนี่ยติดกันนะนะครับผมไม่ใช่เชื่อมไทเทเนียมตัวนี้นะครับ โอเคครับผมมาดูรูปทรงเวลาใส่แล้วมันจะเป็นยังไง นะครับโอเคดูครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมถ้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในเพจ TSAR Bom Racing แล้วกัน ก็อย่างที่บอกนะครับ เรื่องรายละเอียดต่างๆ ค่อยทักเข้ามาในเพจนะฮะมาพูดคุยกันในเพจแล้วกัน โอเคครับผมใครอยากได้ขนาดไหน แบบไหนทักเข้ามาแล้วกันนะครับผมใส่รุ่นไหนรุ่นไหนอะไรยังไง ก็ทักเข้ามาโอเคครับผมเดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมให้ทั้งในวิดีโอแล้วก็ทั้งใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจจริงๆ ทักเข้ามาดีกว่านะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ